สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ อ่าลุงช่างก็ มาปั่นนาแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทำนาแล้วเนาะ กินข้าวแล้วบ่ทางนู้นน่ะ ฮะ ปั่นเสร็จแล้วไม่เห็นเต่าเลย ฮะ อ๋อ ปั่นนา ปั่นนา โอ้ย โอ้ นาวันนี้น้ำเยอะเนาะ น้ำเยอะ น้ำเยอะ นี่นะ เยอะเลย อืม เพื่อนๆไปเอากล้าแล้ว <laughs> เราไปไม่ทันรถเขาไปกันหมดแล้ว โอ้ อืม อะไรนะ อ๋อ ลึกบอก อ้าว ลึกแน่นอน อ้าว ปีที่แล้วก็ดำอยู่นี่ เออ อืม ดาดาดาระวัง <laughs> ระวัง เดี๋ยวเฉียดนะไม่เล่น <laughs> สะบัดสะบัด เออ โอ้โห อ่า มีเครื่องทุ่นแรงกันนี้ก็ดีเนาะ เห็นดาด้าบอกว่าอยากได้
อยากได้
อยากได้นะ แต่ต้องรอถูกลอตเตอรี่ <laughs>
รอ รอรางวัล
เออ
รางวัลใหญ่
แต่ถามว่าซื้อยัง
งวดละหนึ่งใบ
งวดละหนึ่งใบไว้ เออ วาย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  อืม โอ้โห ตรงนี้น่าจะน้ำลึกนะเนี่ย ลุงช่างก็มาปั่นแล้วนะคะ อันนี้ก็ปั่นไปแล้วนะคะเมื่อกี้เนาะ นาดาดาบอกว่าลุงปั่นไปแล้วนะคะ นี่ เนี่ยนะคะ แต่ว่าไม่เจอนะคะ ไม่เจอเต่าเลยนะคะ แสดงว่าเขาไปแล้ว เขาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เขาไม่ได้อยู่แล้ว เขาไปแล้ว อืมเดี๋ยวเราก็รอ คนกล้าเนาะนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆกำลังไปเอาต้นกล้ามานะคะก็เดี๋ยว เราก็จะทยอยมาไว้นะคะเอาไว้ที่นา อืมปีนี้ก็มี หนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็สี่ห้านะคะ ก็มีประมาณห้าเนาะนะคะ สี่ห้านะคะที่เราดำปีนี้ จะมีแปลงใหญ่อยู่หลังบ้านเสือแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแปลงใหญ่นะคะนอกนั้นก็ แปลงไม่ใหญ่นะคะ อืมขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ เอ๊ะ ตรงนี้น้ำลึกมากเลยนะน้ำลึกกว่าใครเลย โอ้โห สุดยอดสุดยอด ลุงช่างขับรถไถเป็นของคู่กันนะคะ อ่าชาวไร่ชาวสวนชาวนานะคะ อ่าถ้ามีรถไถแบบนี้ก็ดีนะคะทุกคน ก็สามารถใช้งานได้เยอะนะคะ น้ำเยอะมากเลยนี่ น้ำเยอะเลยนิดเอ้ย โอ้โห อืม โอ้ แต่ว่าเราชอบดำแบบ แบบที่น้ำแบบมันคลุกคลิกคลุกคลิกเนาะแต่มันชอบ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 อะไรเงี้ยนั่น นะแบบอย่างนั้นน่ะแบบอย่างงู้นน่ะนะ อ่าน้ำน้อยๆน่ะ ดำแล้วมันสนุกดี
ไม่ชอบดำน้ำเยอะมันโค้ง
อ๋อ <laughs> อืม ใช่ ถ้ามีก้าแล้วก็ดำเลยเนาะ ไม่ไม่ต้องเลือกวันเนาะ หรือว่าไง ไม่ต้องเลือกวันเลยดำเลย หรือว่าดำวันจันทร์
ไม่รู้นะแล้วแต่
อืม
แล้วแต่ทาง
อืม อืม